สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ หัวข้อในคลิปนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องที่หลายๆ คนอยากทราบนะครับ ก็คือการตามหาชิปหรือจิ๊กซอว์นะฮะที่เอาไว้แลก celebi นั่นเอง หลายๆ คนสงสัยนะครับว่าเอาเศษมาจากไหนเยอะกัน หรือไปทำอะไรได้มานะครับ ผมก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับหนึ่ง arena นะครับที่ หนึ่ง ได้ สิบ ที่ สอง ได้หกมั้งครับอ่านอกนั้นก็ได้ สี่ น่าจะนะ หรือเปล่าลองดูฮะอ่า arena รีตอนไหนรีได้ของตอนสามทุ่มนะครับหลังจากจบกิจกรรมนะครับตอนสามทุ่ม Dark Light เริ่มสามทุ่มนะครับถ้าได้ที่ หนึ่ง ได้ สิบ เศษนะครับ arena ได้ สิบ Dark Light ได้ สิบ เป็น ยี่สิบ นะครับถ้าได้ที่ หนึ่ง นะที่ สอง ก็เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ในกิจกรรม Dark Light นะครับถ้าเราเล่นเองนะครับแล้วหรือบอท auto ก็ได้ถ้าเพื่อนๆลาดบอสใน โซนได้นะครับกิจกรรม Dark Light ก็จะได้เศษ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ตัว ในทุกๆตัวนะครับพยายามลาดลาดกันนะครับเล่นเองหน่อยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะได้เท่าไหร่อยู่ที่ความสามารถและตัวละครของเพื่อนๆนะครับอ่ะตีไปคร่าวๆนะครับยี่สิบเศษอาจจะลาดได้ห้าก็ยี่สิบห้าไปล้านคะแนนต่อสู้นะครับก็จะได้เศษอาร์เซอูสนะครับหนึ่งเศษต่อทุกการรีหนึ่งรอบนะฮะก็จะรีทุกๆสามทุ่มหรือใช้แต้ม arena นะครับรีกดรีหนึ่งรอบใช้ห้าสิบกดรีรอบที่สองก็ยังใช้ห้าสิบนะครับแต่เริ่มรอบสามก็จะใช้หนึ่งร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อห้าเศษโดยประมาณนะครับก็จะใช้หลายแต้มอยู่ไปบวกกันเอาเองนะเป็นสามสิบตีไปเข้าๆเป็นสามสิบนะครับแล้วจากนี้จะหาจากไหนอีกงานประมูลครับประมูลจะสุ่มทุกๆวันนะครับอาจจะดวงดีมีมาขายสักอย่างละห้าสิบก็ว่ากันไปนะครับประมูลเขาจะขายด้วยอะไรใช่ไหมก็ต้องขายด้วยเพชรถูกถูกไหมครับห้าเศษสองร้อยสิบเริ่มต้นนะครับราคาเริ่มต้นถ้าเพื่อนๆกดได้น้อยก็จะประหยัดเพชรไปได้พอสมควรสิบเศษก็จะอยู่ราคาที่สี่ร้อยยี่สิบนะครับตีไปคร่าวๆถ้าได้สิบเศษต่อวันนะครับอันนี้สำหรับงานประมูลก็จะได้ตกวันละสี่สิบกว่าเศษแล้วนะครับถือว่าเยอะนะวันละสี่สิบกว่าเศษแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ได้ celebi กันแล้วนะครับส่วนกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมตามช่วงเวลาตามเพจที่ตั้งไว้นะครับจะได้อ่าเป็นเศษอาจจะเป็นเติมเงินครบได้เศษเท่านู้นเท่านี้หรือถ้าเพื่อนๆดองเพชรไว้แล้วช่วงนั้นมีกิจกรรมเปิดแล้วได้เศษตัวละครเลยนะคะอย่างเปิดห้ารอบได้เศษที่ผมได้มานะครับเป็นหมาไฟหมาในตำนานไปเปิดห้ารอบได้หนึ่งร้อยหกสิบเศษอันนี้ก็ช่วยอันนี้ก็จะช่วยล่นระยะเวลาไปได้พอสมควรถ้าเพื่อนๆมีนะแล้วดองไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาครับอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนยี่สิบวันถ้าเรางบไม่เยอะก็นานหน่อยแต่ก็สนุกไปกับเกมครับขอให้สนุกไปกับเกมดีกว่านะเอาละก็คร่าวๆกับประมาณนี้นะครับการหาเศษการเก็บเศษถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ see you again นะครับ